สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสาระเร็ว อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ ก็อยู่กับผมกันนะครับ วันนี้นะครับหลังจากนะหลังอีกแล้วนะครับ หลังจากที่นะครับมีกระแสนะครับของมิลลินะครับที่ได้ขึ้นโชว์งานนะครับ coachella นะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีช็อตหนึ่งนะครับที่มิลลินะครับเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปกินโชว์สายตาชาวโลกนะครับข้าวเหนียวมะม่วงของไทยเรานี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันคือช็อตไหนนะครับผม นี่นะครับ แล้วเธอนะครับก็ยังได้พูดนะประโยคเด็ดนะครับ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ดูเลยนะครับ ก็คือ Who want mango and rice that is sticky นะครับ ก็คือใครอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงบ้างจ๊ะ แล้วก็กินโชว์นะครับ แล้วก็ได้พูดอีกนะครับว่าประเทศไทยมี สาม ฤดูคือร้อนร้อนมาก ร้อนชิบหายนะครับ แล้วก็ได้บอกว่า one thing I didn't ride an elephant ก็คืออย่างหนึ่งนะ กูไม่ได้ขี่ช้างเว้ยนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีหลายคำเลย เช่นฉันเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ประโยคเด็ดก็คือประเทศคือดี คนคือดี อาหารคือดี แต่รัฐบาลน่ะบูดนี่นะครับนี่ ทีนี้กระแสนี้คือทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงบูมมากนะครับ ตอนนี้คือยอดสั่งยอดออเดอร์คือแบบมันดีมากนะครับ หลังจากที่มะม่วงนี่โลละบาทโลละสองบาท คือแบบมะม่วงตกต่ำมากนะครับ ราคามะม่วง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร ว่าข้าวเหนียวมะม่วงมันเกิดมาตั้งแต่ยุคไหนปีไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับครับผมอ้างอิงจากวิกิพีเดียนะครับ พบว่ามีการบันทึกของมิชชันนารีที่เดินทางเข้ามายังพื้นที่อุษาคเนย์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หรือตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ ได้มีการกล่าวถึงข้าวที่กินกับผลไม้เป็นอาหารในพิธีกรรมอย่างหนึ่งของประเทศลาวนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของที่มาของข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเป็นของหวานที่นิยมในไทยตั้งแต่ปลายยุคสมัยอยุธยา และช่วงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ตามบันทึกในโคลงกลาบเหชมเครื่องคาวหวานบทประพันธ์ในรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นคนคิด แต่ปัจจุบันข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่รู้จักว่าเป็นอาหารไทยผ่านการจัดอันดับของเจนโรสสมิธเชฟขนมหวานนักชิมจาก ซี เอ็น เอ็น ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงนะครับให้พลังงานไขมันและใยอาหารสูงนะครับ มีวิตามินหลายชนิดนะครับ ช่วยให้ร่างกายสดชื่น และให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย นิยมรับประทานในฤดูร้อนนะครับ เพราะร่างกายสูญเสียพลังงานไปกับความร้อน และเป็นฤดูกาลของมะม่วงที่จะออกดอกออกผลพอดีนะครับผม อันนี้ผมแถมให้นะครับ ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงมีปริมาณกี่แคลอรี่นะครับ ก็คือรวมๆแล้วพลังงานจะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อจานนะครับ คิดจาก หนึ่งร้อย กรัมนะครับ หรือประมาณข้าวมันไก่ครึ่งจานนะครับผมนี่นะครับ ดังนั้นนะครับควรแบ่งกินเป็นมื้อแต่พออร่อยอย่ารับประทานเยอะเกินไปนะครับ นี่นะครับ ก็สรุปคร่าวๆก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนี่ก็เป็นอาหารไทยเป็นของหวานนะเป็นของหวานอยู่ในหมวดของหวานอยู่ในหมวดของหวานนะครับ ก็หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดก็น่าจะช่วงปลายยุคอยุธยานะครับ แล้วก็ช่วงยุครัตนโกสินทร์ทั้งยุคนี้ก็น่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะครับ จากโคลงกาบแห่ชมเครื่องคาวหวานของบทประพันธ์ของรัชกาลที่สองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่เก่าแก่อยู่นะนะ เก่าแก่สำหรับไทยเราแล้วก็รู้จักกันมาผ่านในยุคในแต่ละสมัยประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ล่าสุดนะครับ ธนากรนะครับ วังบุญคงชนะนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่านะครับ มิลลิศิลปินแรปเปอร์สาวของไทยที่ได้ร่วมงาน coachella สหรัฐอเมริกานะครับ ได้โชว์การกินข้าวเหนียวมะม่วงจนกลายเป็นกระแสความสนใจของสื่อโซเชียลทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นอีกหนึ่งศิลปินเยาวชนที่ช่วยส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกตามนโยบายของนายก ก็อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับผม โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครอยากให้ผมเอาข้าวเหนียวมะม่วงมากิน หรืออยากให้ผมทำนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ก็สำหรับสาระเร็ว อี พี นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผม ใครอยากให้ผมทำเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็สมองตันนะครับ คิดไม่ค่อยออกนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ว่างนะ เป็นช่วงปิดเทอมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BACKWARD GUNJOLO ทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ